สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊มาแจกสูตรกุ้งผัดพริกขี้หนูเคียงกับไข่ขยี้ เมนูนี้น่าทานมากๆค่ะ ทำง่ายแล้วก็ยังอร่อยอีกด้วย กุ้งผัดพริกขี้หนูเนื้อเด้งๆ เผ็ดร้อน ทานคู่กับไข่ขยี้คือดีมาก เห็นแค่นี้ก็น่าทานแล้วล่ะค่ะ ใครอยากทำตามจดสูตรกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำกุ้งที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยค่ะ หั่นให้หมดเลย จากนั้นแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปตามด้วยพริกแดงจินดาโขลกค่ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมดี จากนั้นแล้วก็ใส่กุ้งที่หั่นไว้เมื่อสักครู่ลงไป ผัดให้กุ้งของเราเนี่ยเริ่มสุกดี เมื่อสุกแล้วปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย น้ำปลา ซีอิ๊วขาว พริกขี้หนู ใส่จัดเต็มเลยค่ะ ผัดให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากเลยตอนนี้ เมื่อสุกดีแล้วแล้วก็นำขึ้นไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ เจ๊ใส่ลงไปเลยสามฟองจุกๆรอให้ไข่ขาวเริ่มสุกแล้วก็ให้ไข่แดงแตกตัวดี ค่อยๆผัดจนใกล้สุก ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย ผัดต่ออีกครั้งให้เข้ากันดีได้เลยค่ะ แค่นี้ก็ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลย ตักกุ้งผัดพริกขี้หนูลงไปฉ่ำๆน่าทานมาก ตามด้วยไข่ขยี้ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะสำหรับเมนูกุ้งผัดพริกขี้หนูคู่ไข่ขยี้น่าทานมาก เมนูง่ายๆทำแป๊บเดียวก็จัดเสิร์ฟให้คนที่บ้านทานได้แล้วล่ะค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ